ข่าวด่วนนะทุกคนซ้อนุชทนไม่ไหวโพสต์ถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบนี้ครับ ล่าสุดครับทุกคนทางด้าน Facebook ของซ้อนุชก็ได้มีความเคลื่อนไหวครับทุกคน โพสต์รูปน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง พร้อมเขียนแคปชั่นเอาไว้แบบนี้นะครับ สาวน้อยพันล้าน #อุ๋งอิ๋ง นี่คือคำพูดของซ้อนุชครับทุกคนที่ได้มีการโพสต์รูปอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ เรียกได้ว่าคำพูดของพ่อแม่นี่แหละศักดิ์สิทธิ์ที่สุดนะครับซ้อนุชได้มีการโพสต์รูปน้องครับทุกคนพร้อมเขียนแคปชั่นแบบนี้ หมายถึงอะไรนั่นแหละครับอุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยก็ตีความไปเลยนะครับ บอกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่แหละ พาพ่อโจปัง พาแม่นุชรวยนะครับ น้องเนี่ยเคยพูดเอาไว้ครับทุกคนว่าจะพาพ่อโจเนี่ยจับเงินพันล้านนะครับ และทุกวันนี้ครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นงานต่างๆครับเข้ามารุมกันหนักมากๆเลยพรีเซนเตอร์ครับทุกคนผู้สนับสนุนต่างๆ ที่เข้ามารุมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และพ่อโจครับทุกคนเรียกได้ว่ากลายเป็นหมอรำกระแสดี และหลายคนเรียกอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงว่าขวัญใจมหาชนนั่นเองครับ ซึ่งซ้อนุชก็ได้มีการโพสต์เอาไว้เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี่เองนะครับ ท่ามกลาง FC แฟนคลับครับทุกคนที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะมากมายนะครับ บางคนเนี่ยก็บอกว่าโอ้โห น่ารักน่าเอ็นดูมากๆเลย คุณแม่โพสต์ถึงลูกสาวได้น่ารักมากๆเลยนะครับ หน้าแบ้ๆนี่แหละจะพาพ่อโจและซ้อนุชรวยตอนนี้โกอินเตอร์ไปแล้วนะครับ โอ้โห ปังมากๆครับทุกคน เรียกได้ว่าซ้อนุชครับช่วงนี้นะครับโพสต์รูปลูกสาวบ่อยมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอครับทุกคนที่ได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นกันนะครับซ้อนุชเนี่ยถ่ายน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยแทบจะทุกคลิปกันเลยทีเดียวครับที่ได้มีการลงโซเชียลนะครับทำให้หลายคนนะครับเรียกได้ว่าฟินไปตามๆกันนะครับกับความน่ารักของซ้อนุชที่เอ็นดูลูกสาวนั่นเองครับ และล่าสุดครับทุกคนรายการตีสิบเดย์นะครับก็พูดเอาไว้ได้ดีมากๆเลยนะครับ บอกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเป็นลูกสาวบุญธรรมนะครับของบอสโจแล้วก็ซ้อนุชนั่นเองครับเรียกได้ว่าพ่อโจเนี่ยก็ปลื้มลูกสาวสุดๆนะครับอย่างที่ภาพได้ออกมาเลยครับแววตาของพ่อโจครับทุกคนที่มองอุ๋งอิ๋งนะกลางรายการตีสิบเดย์เนี่ยที่มีการปล่อยตัวอย่างออกมาครับทุกคนต้องบอกว่าโอ้โห นะครับปลื้มใจลูกสาวสุดๆนะครับทุกคนอย่างเมื่อคืนนี้นะครับอุ๋งอิ๋งนะครับน้องเนี่ยได้มีการไปแสดงที่ นิวบัวอาซาฮิใช่ไหมครับทุกคนทำเอาแบบโอ้โหพ่อโจยิ้มแก้มปริกันเลยทีเดียวนะครับภูมิใจในตัวลูกสาวเนาะที่ต้องบอกว่าโอ้โหดึงดูดคนมานะเยอะมากๆนะครับ และวันนี้ครับทุกคนต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ น้องเนี่ยไปแสดงนะครับทุกคนที่โยโกฮาม่านั่นเองนี่นะครับสุดยอดมากๆเลย และที่สำคัญนะครับทุกคนนะครับ ตอนนี้นะครับเห็นมีคนส่ง รูปมาให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสเยอะแยะมากมายเลยกับ 782 เกิดอะไรขึ้น นะครับทุกคน 782 ที่อุ๋งอิ๋งไปชี้ออกลาว โอ้โห ทุกคนตรงๆเลยใช่ไหมครับ8อะไรนะครับ 782 นะครับทุกคนตอนนี้แฟนๆส่งให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสดูเยอะมากๆเลยนะครับบอกว่า ล่าง 82 บน 846 ใช่ไหมก็คือโอ้โหตรงๆเลยนะครับที่แฟนๆเนี่ยได้มีการส่งมาให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสชมนะครับปังมากนะทุกคนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอย่างที่บอกว่าตัวแทนแห่งโชคลาภจริงๆนะครับอย่างที่บอกว่าน้องเนี่ยมีการไปชี้ป้ายนะครับทุกคนที่วันที่ไปเที่ยวสวนไผ่เนาะน้องก็ได้มีการไปชี้ป้ายแล้วก็มีการแบบว่าพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับทุกคนแบบพูด แบบกับพ่อโจไปเหมือนเป็นภาษาเทพนะครับทุกคนวันนั้นและแฟนๆครับทุกคนก็เลยไปโฟกัสนะครับที่มือของอุ๋งอิ๋งเนี่ยมือหมานของน้องครับทุกคนไปชี้ตรงที่2789 ตอนนี้มาเต็มๆเลยนะครับเห็นพ่อแม่ FC แฟนคลับเนี่ยส่งมาให้อุ้มอิ่มข่าวกระแสได้มีการรับชมครับทุกคนคือแบบโอ้โหปังมากๆครับยินดีกับทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับเห็นไหมครับซ้อนุชเนี่ยโพสต์เอาไว้เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานะครับบอกว่าลูกสาวพันล้านอุ๋งอิ๋งครับทุกคนตอนนี้คือโอ้โหมาเต็มเลยนะครับนะสุดยอดมากๆเลยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วก็ตอนนี้แฟนๆก็คือส่งมาให้อุ้มอิ่มข่าวกระแสกันดูเยอะมากๆเลยนะครับบอกว่ามาจริงๆนี้ข่าวด่วนต้องมาแล้วนะครับทุกคนสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับก็เป็นกำลังใจครับแล้วก็ส่งกำลังใจไปให้ FC แฟนคลับวันนี้ใครดูใคร มีเขาเรียกว่าอะไรมีโชคกับน้องก็คอมเมนต์มาได้นะครับทุกคนคือมาเต็มๆเลยนะครับว่าหลายคนเนี่ยมีโชคกับน้องครับทุกคนกับ ตอนนี้ไปที่ลาวแล้วนะครับตอนนี้ล่าง 82 บน 846 นะครับทุกคนดีใจกับทุกคนด้วยนะครับโอ้โหตอนนี้คือแชทแตกมากๆสำหรับอุ้มอิ่มนะครับทุกคนซึ่งมาจริงๆด้วยมาเร็วทันใจจริงๆนะครับแฟนๆก็ส่งมาให้อุ้มอิ่มข่าวกระแสชมกันเยอะแยะมากมายครับทุกคนอย่างที่พูดเอาไว้เสมอนะครับว่าลูกสาวอุ๋งอิ๋งนะครับเป็นคนที่ไม่ได้ บอกใครแม่นแต่ว่าทุกคนก็ไปสังเกตเอาแล้วกันเวลาที่น้องชี้นะครับมือหมานของน้องไปชี้ตรงไหนทุกคนก็ไปโฟกัสตรงนั้นนั่นเองครับทุกคนนะวันนี้ก็ดีใจกับทุกคนที่ดวงดีด้วยนะครับใครดวงดีก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยกันแล้วกันนะครับอย่างที่บอกว่าตัวเลขอยู่รอบๆตัวของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจริงๆครับทุกคนสมแล้วที่ซ้อนุชนะครับได้มีการ เขาเรียกว่าอะไรนะซ้อนุชได้มีการชมลูกสาวว่าลูกสาวพันล้านนี่ปังมากลูกสาวอุ๋งอิ๋งนะครับทุกคนขนลุกเลย นะครับแล้วก็สำหรับเมื่อวานนี้อย่างที่บอกนะครับว่าตั๋วไฟบินครับทุกคนที่อุ้มอิ่มข่าวกระแสได้มีการนำเสนอไปนะครับพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับเนี่ยก็โอ้โหเฮงกันไปนะครับทุกคนสำหรับเมื่อวานนี้และวันนี้ก็มาอีกแล้ว1ตัวนะครับทุกคนอย่างที่บอกว่าหลายคนก็คือโฟกัสแล้วก็ยูทูบเบอร์เอาไปตีข่าวกันเยอะแยะมากมายครับทุกคนกับการที่น้องไปชี้นะครับเป็นเลขภาษาญี่ปุ่นครับทุกคนแล้วก็มีตัวเลข2782ครับก็มาเต็มๆเลยสุดยอดมากๆเลยลูกสาว นะครับเอาอะไรมาต้านหลายคนเรียกว่าเทพีแห่งโชคลาภนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเนาะอย่างที่บอกว่าน้องเนี่ยพูดเอาไว้เสมอนะครับว่าอุ๋งอิ๋งไม่ใช่เป็นคนที่บอกตัวเลขใครแล้วแม่นหรืออะไรอย่างเงี้ยทุกคนแต่ว่าขึ้นอยู่กับโชคของแต่ละคนเองเนาะทุกคนนะครับขึ้นอยู่กับโชคของพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับเองนะครับอันนี้ก็คือแบบตัวนี้เลยนะครับที่น้องได้มีการ ชี้นะครับให้แฟนๆเนี่ยได้ชมกันครับทุกคน ตัวนี้เลยนะครับแล้วทุกคนก็คือแบบวงกันไว้แบบนี้เลย ปังมากนะครับโอ้โหทุกคนตอนนี้คือแชทมารัวมากอะไรจะขนาดนั้นนะครับเฮงเฮงปังปังกันไปนะครับสำหรับลูกสาวอุ๋งอิ๋งนะครับทุกคนไปอยู่ไหนที่นั่นก็ปังจริงๆแล้วก็คนรอบข้างก็ปังไปด้วยนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคน มาเต็มๆนะครับ2782ครับทุกคนนะ ไปที่ลาวเรียบร้อยนะครับตอนนี้พ่อพ่อแม่แม่คือส่งมาเยอะมากๆเลยนะครับบอกข่าวด่วนครับทุกคนต้องมาแล้วครับ82มาจริงๆด้วยนี่ นะครับโอ้โหทุกคนครับแล้วก็วันนี้นะครับส่งกำลังใจไปให้ลูกสาวด้วยกันแล้วกันเนาะสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับวันนี้นะครับน้องก็ อยู่ที่โยโกฮาม่าเนาะอยู่ที่เมืองโตเกียวใช่ไหมครับเมืองโยโกฮาม่าเนาะทุกคนก็เป็นกำลังใจให้กับน้องในการแบบว่าไปเล่นคอนเสิร์ตในวันนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับวันนี้อุ๋งอิ๋งก็มาในชุดแบบน่ารักมากๆเลยนะครับ costume คือพี่ออมแอมนี่พี่ออมแอมเป็นคนแบบเป็น costume ให้กับน้องนะครับไม่ว่าจะเป็นการไดผมการดูแลเรื่องชุดอะไรต่างๆของอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็คือเป๊ะมากจริงๆนะครับปังมากๆนะครับทุกคน นะก็เป็นกำลังใจให้นะครับวันนี้ต้องบอกว่าสวยหล่อกันทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นบอสโจเองนะครับอุ๋งอิ๋งนะครับพ่อแหลมนะครับแล้วก็ทางด้านพี่เขมนะครับทุกคนวันนี้คือดูดีหมดเลยนะครับก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอให้คนที่ไปดูน้องอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับขอให้ปังปังเปรี้ยงเปรี้ยงนะครับเนาะโอ้โหทุกคน สุดยอดมากๆเลยนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยกันแล้วกันนะครับขอให้น้องประสบความสำเร็จในทุกๆที่ในทุกๆการเดินทางของน้องนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนครับ